แล้วจักโมงครับวันนี้
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้มละลายแล้วเนี่ย
ละลาย
แดดแดดร้อน
ว่าว่าคิดว่าสิมาพออันตัวจริงเมื่อนั้นเมื่อนั้นไปเล่นยูบิ๊กซี่ก็บ่มีเวลาเวลาลงไปเลยทางนั้นนะฮะ
เดี๋ยวมาเก็บภาพเลย
แล้วก็
แกล้งน้องเฉยแกล้งน้อง
ใช่
หน้างอย
ใช่งอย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 
งั้นก็ขอเก็บฝั่งเต้าหยองให้เสร็จเลย แล้วค่อยผ่านไหลไปนู้น
โอเคมาได้เลยสองคนนั้นก็นั่งเลยหนึ่งก้อน
ฟังกี่
ถึงฉาก
เลยเดี๋ยวเขาเก็บน้อง
เขากับครูชินจังแหละพี่น้อง
ลองลองปิดประตูเข้ามาให้ดูหน่อยครับเต้าหยองครับ
เอาเอาบอแค่จะเป็นไห้ครับผม ยี่สิบสี่นี้นะครับหาเบิ่งครับเก้าโมง
อ่ะยี่สิบสี่
ปกติก็ไม่ได้นอนอยู่แล้วแหละ
เฟซยี่สิบสี่ชั่วโมง
เก้าอี้
พี่น้องสิพาไปเบิ่งครับวันนี้แบบ อัดความ สดใสนะฮะ
ไม่ได้องค์หญิงแบบเจ็บคอขั้นคอนะ แม่ก็เลยอ้างนะ องค์หญิง
บ่ได้กินน้ำดอก
แต่เรียนต้นแต่เรียนต้น
เพลงอยู่ว่าเพลงอย่างกว่าพี่
เอาบอแฟนสิเป็นไห้
ป้าดิติ๊กต็อก
พี่จิจังก็เป็นพี่น้องหญิงนะคะใน
กี่ปีปกปกติ ปกติพี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบสองอย่างยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสอง
อุ้ยนี่ลงอุ้ยลงบอกอุ้ยสาบปีเอฟซีมาบอกโดนก็เจ้าถาม
ปิดบ่ทันละปิดบ่ทันละ
เอฟซีถามว่าอายุเท่าไหร่บ่บอกจะเคลียร์
ประมาณห้าหกปี
แต่พี่จิจังหน้าหน้าเด็กมาก
มันป่ะครับ ผมยังรู้สึกว่าผมแบบ หน้า ยังรู้สึกว่าตัวเองมันแบบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้ว
ไม่ถึง
มันป่ะครับ
พี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ใคร
ไม่ถึงวันเกิด เซอร์ไพรส์วันเกิด
ไม่พูดไปสองตัวเลข พูดไปสองตัวเลขอยู่ไม่เป็นไร อยู่ช่วงอยู่ช่วงอยู่ช่วง เออยังยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้อันเปิด
เอฟซี เอฟซีถามโดนบ่ได้ฟัง เอฟซีสาวหน่อยได้โชคดีใจบ่เนี่ย
นั่นน่ะ เอฟซีสาวหน่อย หัวจักกรใครเลยครับพี่น้องนะฮะรับชมทั่วโลกเลยครับคลิปนี้
ใส่แอปแห้งไหม
ใส่แอปแห้ง
เวลาถ้าไปใส่แอปมันบ่หลอดมันต้องใส่แอป
คุณ
หนึ่งสองสาม
วิ ตรงนี้เหรอ
สวย
คือว่างจากการภัยนะฮะ ว่างจากการข่าวฉาก
โอ้
ไอ้น้องคนนั่งคุยยังกันเนาะ
ได้ไหม พี่หมอน
ล่าสุดไม่ออกคนตาคู่ไม่ออกคนตา ไม่ออกคนตามี
ก็เป็นไงเราคู่เขาเขาเป็นคนเกลียด
โอเคครับไปครับไป มาถึงเราเริ่มไปกล้อง speed ครับสามสองหนึ่งอ่ะ action ยิ้มอยู่นะมา
รอขอฉากต่อไปครับพี่น้องว่า สิ ฉากจังใดนะครับครูชินจังเป็นอหยังกับ อ่าอีหลาใน เอ็ม วี นะฮะ
เอาโปเต้หันดากออก
ต้องรอติดตามครับวันที่ยี่สิบสี่นี้ครับ พร้อมกัน ทั่ว โลกนะครับอยู่ช่องสาวน้อย ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับพี่น้อง
แล้วนะครับต้าหยองขอขอดูแสงตรงตรงที่เรายืนบล็อก เอาไปเทียบเอาไปไปเลย ออกยิงได้ ไฟไฟเท่าไหร่ละตอนนี้ ฮะ ยี่สิบ เก้าสิบครับ เก้าสิบเลย เปิดร้อยรวด ไหนไม่มีมิวจม
จะไม่อายแล้วครับร้อยครับ
โอเคครับต้าหยองถอยไปครับเข้าบล็อกนี้นะครับ speed ครับสามสองหนึ่ง action
มาตอนต่างหากเดี๋ยวตอนตีล่า
เอาไว้เหมือนเดิม
มองขนมน้อย เอาไว้เหมือนเดิมเลย
ถอยเลยย่างไม่ถอยออกไปนะครับ
เรื่อยๆเลยนะ
คอตกนิดนึงคอตกนิดนึง
นี่แหละครับ
ครับ
เป็นยัง ตอนยองถึงย่างเข้าตกไปนะครับต้องรอติดตามนะฮะใน เอ็ม วี นะครับเขาบอกสิเป็นแฟนไห้นะครับผมตอนก็ นะ มา
มาครับต้าหยองครับเข้าบล็อกเดิมเลยครับอีกชั่วโมงเดียว พี่มีออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เห็นพี่ไม่ออกไปเล่นปะ เดี๋ยวพี่เรียนนะ เห็นกูไหม
กลัวสิได้แต่ละฉากนะพี่น้องนะ หมุนกล้องไปหมุนมานะครับแต่ทีมงานเพิ่นคุณภาพอีหลีครับ ตั้งแต่แอดนำเบิ่งแต่เช้านี้ นะครับ
บ่อยู่ผู้เดียว บ่อยู่ผู้เดียว
เอาละครับพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับ การถ่ายทำ เอ็ม วี ครับ ของพระเอกวัดนะครับพี่น้องอีหลาสรุปแล้วได้เป็นหยังใน เอ็ม วี เรื่องนี้นะฮะ ใน เอ็ม วี นี้นะฮะต้องติดตามวันที่ยี่สิบสี่เท่านั้นครับพี่น้อง นะฮะว่า เป็นหยังคือมีไห้ นะฮะเป็นหยังคือ ได้อิหยังได้ไห้ได้หยังนะฮะ อ่านี่แหละพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งครับ ในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ รับชมพร้อมกันวันที่ยี่สิบสี่ครับไผเป็นนางเอกไผเป็นพระเอกนี่แหละครับที่ได้เบิ่งมื้อนั้นล่ะครับอันนี้ก็คือบางช่วงบางตอนที่ นะนะฮะ อัดวิดีโอให้เบิ่งครับพี่น้อง บอกเลยว่า เอ็ม วี นี้นะฮะ ทั้ง เอ็ม วี ทั้งเพลงนะฮะ ทั้งนักร้องทุกอย่างนี่ครับบอกเลยว่าแอดได้ฟังแล้วนะฮะลงตัวมากๆนะครับ อันนี้นะฮะจึงได้ก็ฝากนะครับพี่น้องกดแชร์กดเชียร์ให้กำลังใจพระเอกวัดนำนะครับวันที่ยี่สิบสี่นะคะ